เมื่อไหร่ก็ตามที่ได้ยินเพลงนี้ เราก็จะรู้กันได้ทันทีเลยนะครับ ว่าใกล้ถึงช่วงเวลาของเทศกาลเทศกาลหนึ่ง ที่เป็นประเพณีสำคัญของไทย และเพลงเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นเพลงประจำของเทศกาลนี้แหละครับ ใช่แล้วล่ะครับ เทศกาลที่ว่านี้ก็คือ เทศกาลลอยกระทงนั่นเอง โดยเทศกาลลอยกระทง หรือประเพณีลอยกระทงนั้น ถือว่าเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมที่สวยงามของประเทศไทย ที่แม้แต่ชาวต่างชาติเองก็ให้ความสนใจอยู่ไม่น้อยนะครับ แต่ประเพณีลอยกระทงนั้น จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ประเทศไทยเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะในประเทศเพื่อนบ้านและประเทศอื่นๆ ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็มีวัฒนธรรมประเพณีลักษณะคล้ายกันอยู่เช่นเดียวกัน แล้ววันนี้เพลินดีมีเรื่องเล่าจะขอพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับประวัติความเป็นมาของประเพณีลอยกระทงกันนะครับว่ามีที่มาอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันครับ และก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ ขอขอบคุณ เอส ไอ เอ หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า สี่แสน รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่ ศูนย์ บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ประเพณีลอยกระทง ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ของทุกปี ตามปฏิทินแบบจันทรคติไทย ซึ่งตรงกับเดือนยี่ ตามปฏิทินของจันทรคติแบบล้านนา และตรงกับเดือนพฤศจิกายน ตามปฏิทินของสุริยคติ ซึ่งที่มาของประเพณีลอยกระทงนั้นไม่ได้มีหลักฐานแน่ชัดนะครับว่าเริ่มขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ มีเพียงข้อสันนิษฐานว่าประเพณีลอยกระทงนี้มีที่มาจากประเพณีโบราณของประเทศอินเดีย ก่อนที่ประเทศไทยนั้นจะรับวัฒนธรรมนี้มาในช่วงสมัยสุโขทัย ซึ่งแต่เดิมนั้นเป็นพิธีของพราหมณ์ที่จะทำขึ้นเพื่อบูชาเทพเจ้าสามองค์ในศาสนาพราหมณ์ฮินดู อันได้แก่พระอิศวร พระนารายณ์ และพระพรหมนั่นเองครับ จากนั้นต่อมาก็ได้มีการประยุกต์พัฒนาโดยยึดถือตามแนวทางของพระพุทธศาสนามากขึ้น มีการปล่อยโคมลอยเพื่อบูชาพระบรมสารีริกธาตุ พระจุลามณีในชั้นดาวดึงส์ และก็มีการทำกระทงมันลอยในแม่น้ำเพื่อบูชารอยพระพุทธบาท ซึ่งประดิษฐานณหาดทรายแม่น้ำนมทา แม่น้ำที่แบ่งเขตแดนอินเดียออกเป็นภาคเหนือและภาคใต้นั่นเองครับ และก็ยังมีอีกตำนานที่รัชสมัยของพ่อขุนรามคำแหง โดยณสมัยนั้นเนี่ยมีนางนพมาศหรือท้าวศรีจุฬาลักษณ์ได้ประดิษฐ์กระทงขึ้นมาเป็นครั้งแรกครับซึ่งแรกเริ่มเดิมทีพิธีนี้เนี่ยก็จะเรียกว่าพิธีจองประเรียน หรือการลอยพระประทีปและก็ยังมีหลักฐานจากศิลาจารึกหลักที่หนึ่งกล่าวถึงงานเผาเทียนเล่นไฟอีกด้วยว่าเป็นงานรื่นเริงที่ใหญ่ที่สุดของกรุงสุโขทัยก็เลยทำให้เชื่อกันว่างานดังกล่าวน่าจะเป็นงานลอยกระทงในสมัยโบราณนั่นเองครับ ส่วนสาเหตุหรือเหตุผลที่ต้องมีการลอยกระทงนั้นเนี่ยก็มีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่ ซึ่งหลายๆความเชื่อของการลอยกระทงนั้นก็อาจจะเคยได้ยินผ่านหูกันมาบ้างนะครับ อย่างเช่น ประเพณีลอยกระทงจัดขึ้นเพื่อแสดงความสำนึกถึงบุญคุณของแม่น้ำขอขมาต่อพระแม่คงคาที่ได้ทิ้งสิ่งปฏิกูลต่างๆลงในแม่น้ำหรือว่าลอยกระทงเพื่อสะเดาะเคราะห์เพราะการลอยกระทงก็เปรียบเสมือนการลอยความทุกข์ความโศกเศร้าโรคภัยไข้เจ็บรวมถึงสิ่งไม่ดีต่างๆให้ลอยตามแม่น้ำไปกับกระทงคล้ายกับประเพณีลอยบาปของพราหมณ์นั่นเองครับและในปัจจุบันประเพณีลอยกระทงนั้นก็ยังมีการสืบสานกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะมีการจัดงานประเพณีในหลายพื้นที่ทั่วประเทศและนอกจากจะเป็นประเพณีที่มีคุณค่าในเรื่องของการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อพระแม่คงคาแล้วประเพณีลอยกระทงยังมีคุณค่าต่อครอบครัวชุมชนสังคมรวมถึงศาสนาอีกด้วยนะครับเพราะทำให้ครอบครัวได้มีกิจกรรมในการใช้เวลาร่วมกันอีกทั้งตามชุมชนต่างๆที่จัดงานก็ทำให้สมาชิกในชุมชนนั้นๆเนี่ยได้มีการร่วมมือร่วมใจกันจัดงานหรือในบางพื้นที่ที่มีการทำบุญก็ถือว่ามีส่วนในการช่วยสืบทอดพระพุทธศาสนาและในบางแห่งก็ถือโอกาสจัดงานเทศกาลที่สนับสนุนในการรณรงค์อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในแม่น้ำลำคลองโดยการนำกระทงที่สามารถย่อยสลายได้ง่ายมาจำหน่ายและใช้ในงานดังกล่าวซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีและจะช่วยให้ประเพณีนั้นยังคงอยู่ต่อไปและพัฒนาต่อไปได้อีกด้วยแหละครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับในวันลอยกระทงนึกถึงอะไรกันบ้างหรือมีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับเทศกาลลอยกระทงก็สามารถแบ่งปันเรื่องราวกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ทั้งสนุกและได้ความรู้แบบนี้คุณสามารถสนับสนุนช่องของเราโดยการกด Subscribe กดไลค์คอมเมนต์พูดคุยแสดงความคิดเห็นและแชร์คลิปนี้เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับและอย่าลืมติดตามร้านเพลินสโตร์ของเราเพื่อรับส่วนลดและเลือกซื้อสินค้า Exclusive มากมายจากช่องของเรากันด้วยครับ